สวัสดีครับเหมือนเหมือนชาว Cute Dogs ครับผม <laughs> รอเล่นอยู่ครับรอเล่นอยู่ แน่แน่แน่ แน่ มามามา <laughs> ตอนนี้เป็นลูกรักแล้วครับ น้องลิงกับน้องมังกรนี่อ้าวอ้วนอันนั้นมันเตรียมมาให้กินอย่าเพิ่ง มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเล่นก่อน มาเล่นก่อนค่อยกินมาเล่นก่อนค่อยกิน เอาไปเอาน้องลิงก่อน <laughs> มันก็รู้ดีจริงนะ ว่าพ่อเตรียมไว้ อ่าที่บีบพังไปแล้วอ๋อยังอยู่ เอาไปน้องมังกร เก็บเข้าที่สิ อ้วนเก็บเข้าที่สิ <laughs> คือ คนมันไม่มีกระจิตกระใจอะนะ คนไม่มีกระจิตกระใจเล่นอะนะ เอาเร็วๆไปเก็บ ไปเก็บเข้าที่ <laughs> คนมันไม่มีกระจิตกระใจเล่นน่ะทำไงอ่ะมันเดี๋ยวมองอยู่แต่กล้วยอ่ะ แล้ววันนี้พ่อก็เตรียมกล้วยน้ำว้ามาให้ ปอกไว้รอละสี่ลูก เราดูเดี๋ยยิ้มแฉ่งเลย <laughs> ยิ้มรอเลย ไม่มีกระจิตกระใจเล่นแล้วที่บอก อ้วนอ้วนอ้วนพุงออกพุงออก พุงออก ทำไงอ่ะไม่มีกระจิตกระใจเล่นแล้วอ่ะ เนี่ยยิ้มรอเชียวนั่งนะอ่ะอ่ะ นั่งก็ได้อ่ะ นั่งลง นั่งลง อ่ะอ่ะอ่ะ ทำไงได้คนมันไม่มีใจ <laughs> ใจมันอยู่ตรงนี้หมดแล้ว <laughs> แทนที่จะได้เล่นก่อนกินนะ อืม อ่ะสามลูก ลูกนี้น่าอร่อยมากอ้วน พ่อบอกเลย ว่าลูกนี้มันจะหวานมาก ดูแกนดิ เหลือง เหลืองแบบอลามมาก อ่ะนั่งก่อน นั่ง นั่งดีๆก่อน อ่ะอีกสองลูกเราไปเล่นนะ หมดสองลูกเราไปเล่น อืม อืม มันเดี๋ยว ดึงสโตกก่อน รู้สึกว่าเราจะเร็วเกินไปละ ดูฮะเลื้อยมาดูดูดูเลื้อยมา อ่ะนั่งดีๆดินั่งดีๆอ๋อ อืม อืม หกหกหก อืมหมด พอละทีเนี้ยไปเล่น เออ ต้องอย่างงี้ ถึงมีกระจิตกระใจเล่นหน่อย <laughs> ไอ้อ้วนเนี่ย ดูครับ ย่างกายแต่ละย่างเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ที่อ้วนขอตัวไปเล่นน้องลิงก่อนครับผม ขอบคุณครับ